วันนี้คอนเสิร์ตคนโก้นะทุกคนทั้งของน้องนุกน้องปายไม่ใช่แต่คนโก้อย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นคอนชนค่ะคอน คอนคู่แต่คนละเวทีไปให้กำลังใจน้องกันได้อืมใน stream live ในแอปฟ้าไปซื้อได้ทุกคน ไปให้กำลังใจน้องๆน้องมาซาวขึ้นซาวพร้อมกันแล้วก็เล่นพร้อมกันเนี่ยแหละวิถีชีพคู่ของเราคือจะเดือดร้อนนิดนึง คือประมาณว่าโทรศัพท์ต้องมีสองเครื่องอะไรอย่างเงี้ยอืมหรือถ้ามีเครื่องเดียวก็ดูใครก่อนเลือกดูคนใดคนหนึ่งก่อนแล้วค่อยไปดูอีกคนหนึ่งย้อนหลัง วิถีชีพคู่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะเนาะไปให้กำลังใจน้องกันทุกคนคืนนี้น้องๆน่ารักมากทั้งสองแสบเลยหลังจากที่กินข้าวด้วยกันแล้วก็แยกย้ายกันทำงานไงไปกินข้าวด้วยกันจ้า กินเสร็จก็แยกย้ายไปคนละทางไปทำงานเนาะอืม
ซาวยังไงมันเหมือนเล่นคอนเสิร์ตจริงเลยตอนเนี้ย ฮะ อะไรนะ พอดีน้องเพิ่งนอนตื่นมาเมื่อกี้ อะไรอีกวะเนี่ย เออแล้วแต่เวรกรรมจัดไปแล้วบุษบาจัดไปแล้ว อ่า หนูขออีกแค่เพลงสองเพลงนะเพราะหนูจะไปออกกำลังกายก่อนเล่นคอนเสิร์ตนิดนึง ฝากรักร้องไงวะเนี่ย ฝากรักฉันไว้ในใจของเธอ เพลงใครเนี่ย พี่จิ๋วเหรอ เหมือนเคยฟัง ตัวหนึ่งกำลังเดินขึ้นไป วันนี้กระโดดมาปีกไม้ มีจักรยานคันหนึ่งอยู่บนหลังคาเอาขึ้นไปทำไม สวัสดี เอฟ ซี ที่เพิ่งมาโอ้ยพอละ เพลงนี้ขอติดไปก่อนนะครับ ยอมจำนนฟ้าดิน ร้องไงวะ อ่าอย่าตะวันฟ้าดินมา ร้องช่วยกันเผื่อลืมมันไม่ได้ร้องตั้งแต่งาน อาร์ เอส มันผ่านมาสี่ห้าปีแล้วก็ลืมไม่ได้ร้อง อ่ะ เอาฮุกเลยเพื่อนฮุกเลยฮุกเลย เขาพิมพ์มาว่าเป็นยอมจำนนฟ้าดินอีสานพี่บีขอมาเนาะเอาเอาแค่ท่อนอีสานไหมหรือว่าเอาท่อนภาษาไทยฮุกหนึ่งอีสานฮุกหนึ่ง แค่ให้ฉันได้บอกเธอสักคำพูดในวันที่ฉันต้องจากอยากให้รู้ว่ารักเธอมากและจะรักรักตลอดไป ต่อจากนี้แค่ได้พบเธอก็จะได้ไปฟังกันไหม วันนี้ใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกดูไกลกันเดี๋ยวก็ แค่ให้ไอ้ได้บอกน้อง สักคำพูดในวันที่เจอต้องเจออยากให้หูอายหักน้องนาและสิหักหักตลอดไป ต่อจากนี้คือได้พบน้องก็จะน่าไปปานขึ้นไป เมื่อมีใจสลายยอมจำนนให้ฟ้าดินแยกเราไกลไกล เย้ ขอบคุณจากใจครับขอบคุณครับ โอเคครับคืนนี้เจอกันครับทุกคนครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเจอกันอยู่งานคอนดีกว่า งานค่ำคืนนี้ไม่ต้องซ้อมหรอกเล่นเลยผิดแล้วก็ช่วยกันร้องแค่นั้นแหละ ไม่ได้อะไรมากมาย มาคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนมามีความสุขนะครับเอาความทุกข์ที่เคยมีในหัวใจเอามาทิ้งไว้ที่นี่แล้วก็เอาความสุขกลับบ้านมาเสพความสุขขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้มาร่วมสนุกมาร่วมโยกย้ายมาร่วมเต้นกับพวกเราลิสแบนด์ครับค่ำคืนนี้เจอกันครับผมขอบคุณครับ แม่บอกให้พูดใช่ไหม อะลูกแม่บอกให้พูดใช่ไหมลูกพูดแบบนี้นะอย่างนี้ใช่ไหม
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว